สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้วันหยุด ทุกมื้อไปเที่ยวตะป่าตะเขามื้อนี้มาเที่ยวในเมืองจักมื้อนะ มาหว่องกอก โอ้ยแดดฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเป็นตาตายอีหลี ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เบิ่งแม่บ้าน แม่บ้านบ่มีหม้องอยู่เขาเขาเจ้ามาอยู่อั่นพวกกันอินโดนะเขาเจ้ามาอยู่หม้องกันใต้ร่มจั่งซี้ล่ะ มองกอก station โอ้ยฮ้อนโพดฮ้อนโพพี่น้องเอ้ย ขนาดย่าง มาไกลๆนึงก็ได้แวะเข้าร่มสิเป็นลมตาย นี่แล้วชีวิตแม่บ้านอินโดบัดเวลาเขาบ่มีหม้องอยู่เขาเขาเจ้าก็สิมาอยู่ใต้ต้นร่มอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ยไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว